โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะ ก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราอยู่กันในเกม Car X Drift นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาสอนอ่ะ เซตจูนรถเป็นรถอ่า Mitsubishi evo เก้า นะครับผมไม่รู้อ่านชื่อชื่อถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ถ้าผิดพลาดประการใดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็นะครับผมคลิปนี้ผมจะมาสอนจูนรถ evo เก้า นะครับผมก็ คงจะมีน้องๆหลายๆคนรอคอยมานานแสนนานแล้วแหละนะครับผมสำหรับรถเจ้า evo เก้า นะ ก็อย่างที่พูดเลยครับผมก็แต่ก่อนนะพี่ก็ยังจูนรถไม่เป็นเลยนะครับผม แล้วถ้าถ้ามาวันนี้แหละมาวันนี้ก็ยังจูนไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะ <laughs> ก็ ยังไงยังไงก็เอาไปลองดูกันได้นะครับผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะไม่ดีก็ไม่ต้องใช้ดีก็ใช้นะครับผมพี่ไม่ได้ว่าอะไรฮะ นะครับท่านผู้ชมฮะ ก็ก่อนจะไปนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะช่วยกดไลค์ให้พี่หน่อยนะครับนะ
Okay.
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหน้าเซตจูนกันเลยครับท่านผู้ชมมาโอเคนะครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า setup เซตจูนเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มไปทีละอย่างกันเลยนะครับผู้ชมนะนะเราจะเริ่มจากด้านซ้ายแล้วเราจะไม่ลัดคีลัดทางนะฮะ <laughs> ไม่เหมือนคลิปก่อนนะคือแบบ คือข้ามมาอันนี้โดดมาอันนี้เดี๋ยวกลัวน้องๆจะตามไม่ทันนะครับผมนะ ก็มาเลยครับผม เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่จะไม่ขออธิบายรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชมก็ จะแบบว่าปรับไว้ยังไงขนาดไหนเท่าไหร่ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมนะ ก็ใครที่อยากรู้มากกว่านี้ก็ลองเอาไปปรับจูนเองกันได้นะครับผมก็ คือมันมันไม่ได้ยากอะไรอย่างนั้นครับมันเพราะว่ามันมีภาษาไทยให้เราอ่านอยู่นะครับ นี่ครับผมเพียงแค่เราปรับเป็นภาษาไทยแล้วก็กดตรงรูปตัว ไอ นี่ครับท่านผู้ชมฮะ แล้วมันก็จะบอกรายละเอียดของเราว่าเราต้องปรับควรจะปรับไปเท่าไหร่มันคืออะไรมันจะปรับไปยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมนะส่วนใครที่อยากได้ setup จูนของพี่นะครับผมเป็น evo เก้า นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็เรามาเริ่มกันเลยฮะไปโอเคเริ่มจากขนาดสปริงนะครับผมพี่จะปรับไว้ที่ เก้าจุดสอง เซนติเมตรครับผม ถามว่าทำไมไม่ปรับไว้เยอะนะครับผมทำไมปรับไว้นิดเดียวก็เพราะว่าคือแบบไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่พี่เป็นนะ เวลาเลี้ยวรถอะถ้าปรับ ขนาดสปริงไว้เยอะอะมันจะเลี้ยวเร็วเว้ยทั้งขนาดสปริงทั้งความแข็งของสปริงด้วยนะครับผมทั้งสองอย่างนี่แหละคือยิ่งยิ่งยิ่งเราปรับสูงมากเท่าไหร่อะเวลาเราเลี้ยวรถมันจะไปเร็วเว้ยท่านผู้ชม นะพี่ก็เลยปรับไว้นิดเดียวนะครับผมขนาดสปริงก็ปรับไว้ เก้าจุดสอง นะครับผมความแข็งของสปริงก็ปรับไว้หนึ่งร้อยครับผม Sway bar เหล็กกันโคลงนะผมก็ปรับไว้สักสี่สิบนะครับผมก็ปรับเยอะปรับเยอะเวลาวิ่งทางตรงรถมันจะวิ่งดีนะผมถ้าปรับน้อยอ่ะ มันจะ วิ่งได้ไม่ดีแต่ข้อดีของมันก็คือมันจะเลี้ยว เลี้ยวได้ดีนะผมก็คือมันจะดีได้ดีนั่นแหละเออเออแล้วเออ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 อะไรวะเนี่ย ส่วนค่า toe ของล้อนะครับผมค่า toe ของล้อก็ปรับไว้สัก ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม ก็ค่า toe ของล้อนะครับผมจะเป็นค่าบวกช่วยให้มั่นใจว่าขับขี่บนท้องถนนได้อย่างมั่นคงนะครับผมแต่เราจะเลี้ยวได้น้อยลงนะครับผมถ้าเป็นค่าบวกนะ พี่ก็ปรับไว้สักลบ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับผมเพราะว่าเพื่อที่จะให้รถมันเลี้ยวได้เยอะๆนะครับผมเข้าใจไหมฮะเข้าใจตรงกันนะครับ ส่วนมุม camber ก็ตามนี้ครับผมเก้าไม่ใช่เออลบเก้าเออลบเก้าส่วนล้อนะครับผมปรับไว้สิบนะครับผมส่วน มุมบังคับเลี้ยวปรับไว้ห้าสิบห้านะครับผมนะถามว่าทำไมต้องปรับไว้ห้าสิบห้านะครับผมเพราะถ้า เราปรับมุมบังคับเลี้ยวไว้เยอะนะครับผมมันจะเวลาเราเลี้ยวมันจะเลี้ยวแบบมันจะหลุดโค้งนะครับผม ปรับน้อยก็เลี้ยวไม่ได้เยอะปรับเยอะก็เลี้ยวเยอะเกินไป <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับผมเราควรจะปรับให้มันพอดีนะครับปรับไว้สักห้าสิบห้านะครับผมนะ โอเคก็จะประมาณนี้ผมที่แตกต่างของล้อก็สุดเลยครับหกสิบ ส่วนด้านล่างอันนี้พี่ก็ไม่ได้ปรับอะไรมันเลยนะครับผมก็ปรับไว้ประมาณนี้ครับผม มาดูโช้คหลังกันบ้างนะครับผมเอาเริ่มจากด้านบนเลยนะ ขนาดสปริงนะครับผมพี่ก็ปรับไว้ หกจุดหนึ่ง พี่จะไม่ขออธิบายรายรายละเอียดอีกแล้วนะครับผมก็พี่ได้อธิบายไปเมื่อกี้มันมันมันก็มันเหมือนกันแล้วครับผมแต่แต่มันก็ไม่เหมือนเอ่ยยังไงวะเนี่ย มันก็มันต้อง balance กันนะเอาง่ายๆคือมันต้อง balance กับล้อหลังอ่ะ คือเราจะมาปรับสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับผมนะ คือเราต้องดูด้วยนะครับปรับแล้วก็กดทดสอบดูนะครับผมนะไม่ไม่ใช่ทดสอบทดลองเออ ก็ขนาดสปริงจะปรับไว้ที่ หกจุดหนึ่ง นะครับผมส่วนความแข็งสปริงจะปรับไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ sway bar เหล็กกันโคลงอ๋อปรับไว้ศูนย์เลยนะครับผมนะ เพื่อเพื่อที่ว่ารถมันจะได้เลี้ยวแบบได้เยอะๆนะครับผมถ้าปรับเยอะรถมันจะวิ่งดีแต่มันจะเลี้ยวได้ไม่เยอะนะครับ ส่วน ค่า toe ของล้อนะผมปรับไว้ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ ส่วนมุม camber ล้อปรับไว้ที่ลบ สามจุดศูนย์ นะครับผม มุม camber ล้อคืออะไรครับผมมันมีให้มันมีคำอธิบายละเอียดอยู่นะครับผม ก็คือแบบว่ายังไงวะ มุม camber ล้อที่เป็นค่าลบจะจะช่วยเพิ่มการยึดเกาะขณะเลี้ยวเออ ถ้ามันเป็นค่าลบเวลาเราเลี้ยวนะผมสำหรับล้อหน้านะ รถอะมันจะเลี้ยวดีนะครับผมนะ มันจะเลี้ยวดีมันจะไม่ลื่นอ่ามันจะไปตามที่เราแบบต้องการอ่ะพี่ก็ปรับไว้สัก ลบสามนะครับผมสำหรับมุม camber ล้อนะครับผม ส่วนด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ โอเคนะผม ต่อไปเราไปดูล้อหน้ากันเลยครับผมก็ตามนั้นครับผมล้อหน้านะ ก็เส้นผ่าศูนย์กลางขอบก็ขนาดของล้อนะครับขนาดของขอบล้อนั่นเองนะครับผมนะก็ปรับไว้สักสิบเก้านะครับผมก็แล้วแต่คนชอบจะปรับยี่สิบก็ได้นะครับผมนะใครชอบล้อใหญ่นะแต่พี่เน้นสวยไว้ก่อนพี่ก็เลยปรับไปสักสิบเก้าแล้วก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมนะ คือพี่เอาไปดิฟเก็บคะแนนนะครับผม ถ้าใครอยากเอาไปวิ่ง เอ็กซ์ ดี เอส ให้ปรับแนะนำให้ปรับสุดเลยนะครับท่านผู้ชม ปรับขึ้นสุดมันจะดีมากเลยนะครับนะ ส่วนความกว้างของโปรไฟล์ก็ปรับไว้สักสองร้อยแปดสิบห้านะครับผม ความกว้างของโปรไฟล์คืออะไรก็คือขนาดหน้าล้อเองครับ ไม่ใช่ความใหญ่ของล้อแบบนี้นะคือเนี่ยมันคือขนาดหน้าล้อเวลาล้ออ่ะวิ่งไปกับพื้นเนี่ยผมยิ่งยิ่งยิ่งขนาดอ่า หน้าล้อกว้างเท่าไหร่รถมันยิ่งเกาะถนนดีนะครับ ก็แนะนำให้ปรับไปสุดเลยครับผมจะดีมาก ส่วนความดันอากาศก็ประมาณนี้เลยครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโปรไฟล์ครับผมสามสิบนะครับผม เราไปดูล้อหลังกันบ้างครับท่านผู้ชมนะล้อหลังก็ ขนาดล้อก็ปรับสิบเก้าเหมือนกันกับล้อหน้าเลยครับ ส่วนความกว้างก็สองร้อยแปดสิบห้าความดันอากาศสักหนึ่งร้อยเก้าสิบนะใครไปไม่ทันตามไม่ทันก็แนะนำให้หยุดคลิปดูก่อนก็ได้นะครับ ส่วนโปรไฟล์ก็ปรับไว้สักสามสิบห้านะผมความใหญ่ของยางนะครับผมโปรไฟล์นี่คือความใหญ่ของยาง โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมนะ เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายครับปกติมันก็จะปรับมาให้อยู่แล้วนะครับผมก็ ถ้าของใครของน้องๆที่มันยังเปิดไม่สุดก็แนะนำให้เปิดให้สุดนะครับผมนะเปิดให้สุดทุกอย่างเลยครับผมนะมันจะดีมากเลยครับผม ต่อไปนะผมเราเราไปดูส่วนระบบของอ่าระบบส่งกำลังเออหรือว่าการเข้าเกียร์นั่นเองนะครับผมนะเออ ก็ค่าประสิทธิภาพอ่าการล็อกที่แตกต่างกันอันนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไรมันฮะสองอันบนแรกคือไม่ต้องปรับอะไรนะครับผมนะ ก็ไม่รู้หรือเปล่าเออก็ปรับตามพี่เลยไม่พี่ไม่รู้ว่าพี่ได้ปรับอะไรหรือเปล่า <laughs> ก็ปรับตามพี่นั่นเลยนะครับผมนะ เราไปดูเกียร์หนึ่งกันเลยครับผมเกียร์หนึ่งพี่จะปรับไว้สัก สามจุดสองศูนย์ นะครับผมนะพี่จะไม่ขออธิบายรายละเอียดเยอะนะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยครับผมเกียร์สองก็ปรับไว้ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับส่วนเกียร์สามก็ปรับไว้ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับท่านผู้ชม เกียร์สี่ก็ หนึ่งจุดสองศูนย์ เกียร์ห้าก็ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ใครที่ดูไม่ทันก็ให้นำได้หยุดคลิปก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยดูนะครับผม <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้าพี่เร็วเกินไปนะฮะ ก็วันนี้รีบฮะรีบ รู้สึกว่าพี่มันจะรีบทุกวันเลยนะครับโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม ส่วนเรื่องบงเรื่องเบรกอันนี้นะครับผมก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันฮะมันปกติก็ปรับมาให้แบบนี้อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของทั่วไปนะครับผมเป็นอันสุดท้ายนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมความกว้างของแกนด้านหน้าปรับไว้ที่ลบ สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับผมก็คือถามว่ามันคืออะไรมันก็คือล้อยืดออกมาด้านข้างเลยครับผมเราอยากได้แบบโอ้โหแบบชอบล้อล้อล้อโผล่ด้านข้างก็ปรับเอาเลยฮะอันนี้มันแบบไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่หรอกนะครับก็แล้วแต่คนจะชอบเลยนะคือพี่แบบปรับไว้ให้มันแบบเข้าข้างในเพราะว่ามันจะได้ไม่โดนอ่าสเกิร์ตนะครับผมใช่ใช่สเกิร์ตหรือเปล่าเออไม่ใช่ไออะไรเนี่ยกับเขาเรียกว่าอะไรวะโดนเอ่อรถนั่นแหละเออไม่ให้ไม่โดนรถนะครับผมปรับไปสักประมาณนี้ครับได้ได้ได้นะเมื่อกี้พี่ปรับไว้เท่าไหร่วะ <laughs> โอ้โหพี่ลืมแล้วนะก็อ่าประมาณนี้นะครับปรับไว้ศูนย์แล้วก็ได้นะฮะส่วนพวกอ่ามวลหรือว่าอะไรด้านล่างนี่ก็ปรับลงให้สุดเลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคท่านผู้ชมก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยครับผมใครดูไม่ทันให้แนะนำก็กลับไปดูอีกนะครับผมนะใครที่แบบว่าไม่มั่นใจว่าจะปรับถูกหรือเปล่านะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปลองวิ่งให้ดูสักรอบสองรอบนะครับผมนะเผื่อน้องๆจะแบบว่าเอ้ยมันจะดีจริงหรือเปล่าวะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคแล้วพี่จะไปเล่นให้ดูนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเอาไปลงแรงให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผมว่าจะชนะหรือไม่ชนะนะครับผมก็ตอนนี้นะแรงพี่จะอยู่ที่อ่าเท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่าแรงพี่จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มนะครับผมท่านผู้ชมก็ถามว่า evo จะสู้ได้ไหมมันก็มันก็ได้อาจจะได้เป็นบางตานะผมก็ไม่แบบไม่ชนะซะทุกตานะเออมันไม่ชนะทุกตาหรอกนะครับผมบางทีก็เจอแบบโอ้โหแบ็คแจ็คอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเจอรุ่นอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่ารุ่นใหม่โคโรนาเอาไม่ใช่ มันมีรุ่นใหม่ออกมาชื่อว่าโคโรนานะ <laughs> รถบ้าอะไรชื่อโคโรนาไวรัสวะเนี่ยโอเคโค้งนี้สวยๆอ๋อเห็นไหมฮะมันก็ไม่ได้แย่ครับยิ่งทางโค้งเล็กๆอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่า evo นี่กินขาดเลยครับท่านผู้ชมคือแบบโอ้โหดิฟทางโค้งเล็กนี่ดีมากเลยนะฮะทั้งอัตราเร่งนี่คืออัตราเร่งอัตราเร่งนี่คือรอบเนี่ยเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาเลยนะครับโอ้โหคือแบบโอ้ทางเล็กๆนี่บอกเลยว่ากินขาด backboard เป็นหนึ่ง step อ๋อไม่หลุดนะฮะไม่หลุดโอ้โหแล้วเขาหลุดทางไปแล้วแม่พี่แกจะโชว์ backboard สักหน่อยโชว์ไม่ผ่านนะครับผมอ๋อเอาเรื่องอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ เจ็ดพันอยู่นะเออนี่ขนาด evo นะเจ็ดพันอยู่นะก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาบอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะไปแล้วเราไปลุยกันอีกสักตานะครับท่านผู้ชมนะเผื่อท่านผู้ชมแบบจะเฮ้ยพี่ฟุกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไปเอออีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครขี้เกียจปรับจูนเองแล้วพี่จะเอาลงขายในเวิร์กช็อปให้นะน้องๆนะถ้าใครสนใจก็ไปจัดซอยสับจ่ายใช้ซอยกันได้นะผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวพี่จะเข้าไปให้ดูนะครับเดี๋ยวจบตานี้ก่อน โอ้โหเป็นไงฮะโอ้โหคะแนนแบบ พุ่งกระฉูดเลยครับท่านผู้ชม ไป สองพัน กว่าแล้วนะครับ อือหืออือหือ สุดจัดประหลัดบอกขาดประหลัดลาออกยังต้องบอกว่าสุดจัดเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเลยเกือบเลยเบรกเบรกเบรก เบรกเบรกเบรกโอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะ backboard ไปหนึ่ง step อืม backboard ทางโค้งเล็ก โอ้โหเขาก็เอาเรื่องเหมือนกันอยู่นะไม่ธรรมดานะคนนี้ backboard ไปหนึ่ง step อ๋อแล้วก็ลงเกียร์ โอ้โหคะแนนพุ่งไป เจ็ดพัน กว่าแล้ว เจ็ดพันสาม เจ็ดพันสี่ เยอะกว่าตาเมื่อกี้อีก แม่โอ้โหรถเขาดีจริงๆครับผมไม่ใช่รถเขาดีเซ็ตจูนเขาดีจริงๆฮะ เอาไปอ่าดิเก็บคะแนนนี่บอกเลยว่า ชนะเกือบทุกตานะครับผมแม่ขอโม้หน่อยนี่ขนาดแต้มตั้ง สองพัน แล้วนะผมยังชนะได้ขนาดนี้ ถ้าท่านผู้ชมก็เอาไปลองดูกันได้นะครับผมนะถ้าท่านผู้ชมชอบนะก็โอเคนะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับการ setup จูนรถนิสสันหรือว่าการทดลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็ ถ้าท่านผู้ชมชอบหรือว่าอยากเอาไปจัดจ่ายใช้สอย <laughs> ไม่ใช่ท่านผู้ชมแบบขี้เกียจเออเป็นคนขี้เกียจที่แบบว่าปรับจูนเอออยากซื้อเอาอ่ะมันแค่ ห้าพัน เองพี่เข้าไปในเวิร์กช็อปมันราคาแค่ ห้าพัน เอง แม่ถ้าอยากให้ผมขี้อ่าไปปรับจูนเองเนี่ยผมก็ขี้เกียจ อ๋อได้เลยครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้ฮะพี่จะเอาไปลงขายในเวิร์กช็อปให้นะครับน้องๆนะ อ๋อจะลงขายตอนนี้ลงขายให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมไป การปรับจูนเลยนะครับ อ๋อการปรับจูนของฉัน นี่ครับผมดูชื่อไว้นะฮะ CoNela evo เก้า นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะขายเลยฮะกดขาย อ๋อมาจับจ่ายใช้สอยกันได้ถามว่าแล้วถามว่าจะซื้อต้องว่าจะค้นหาเจอได้ยังไงนะครับผม ก็เราเลื่อนที่ตรงลูกศรเลยครับเลื่อนไปทางด้านซ้ายนะครับ ให้เลื่อนเป็นตรงคำว่าใหม่นะครับนี่ครับผมมันจะขึ้นเลยครับ evo เก้า นะท่านผู้ชมนะ อ่ามาลองเอาไปซื้อไปดิฟก็ได้นะครับผมก็ มันก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายครับแต่ก็อยากให้ลองลองดูกันเอาเองนะครับผมนะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดถูกใจให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อที่พี่เนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิป วิดีโอต่อไปด้วยนะครับผมกดไลค์นะครับผมแล้วกด subscribe กดกระดิ่งนะครับไปแล้ววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีสวัสดีครับ